สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงในเกม mini world กันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะไม่พูดถึงสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นสัตว์ที่ได้จากนอกเกมนะ อย่างเช่นพวกบับบี้นะครับ บับบี้นี่ผมจะไม่นับนะครับ จำพวกสัตว์แบบนั้นนะครับ ผมจะนับแค่สัตว์ที่สามารถหาจับได้ภายในเกมนะ แล้วก็ไม่นับพวกสัตว์ฟาร์มนะครับ แล้วก็สัตว์ขี่นะครับ ก็จะพูดแค่สัตว์เลี้ยงเฉยๆนะครับ สัตว์เลี้ยงเท่าที่ผมรู้จักก็มีอยู่ 6 ตัวนี่แหละนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็จะพูดเท่าที่ผมรู้จักนะครับ ก็มีอยู่ 6 ตัวนี้แหละนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือลิงนะครับ นี่เลยนะ อันนี้น้องๆหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือลิงป่านะครับ ถ้าเราไม่จับเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่โล่งๆตัวเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ที่สามารถหาเจอได้นั่นก็คือป่าดงดิบนะครับ อาหารที่ใช้จับก็คือกล้วยนะครับ เขาขโมยของไปละ นิสัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวกชอบขโมยของนะครับ อันนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ลิงนะครับ ก็ชอบขโมยของนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับกัน โดยปกติเนี่ยลิงถ้าจะจับก็จะใช้อยู่ราวๆไม่เกิน10ลูกนะครับ กล้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมนะว่าจะให้ลิงตัวนั้นเนี่ยใช้กล้วยเยอะขนาดไหนนะครับ โอเค อย่างตัวเนี้ยใช้แค่ลูกเดียวก็จับได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราจับเขาได้นะครับ เขาก็จะตามเราไปทุกที่นะครับ นี่เขาก็จะมีกระเป๋าอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นกระเป๋าลิง เป็นเป้ลิงเนาะ ซึ่งเขาจะสามารถช่วยเก็บของให้เราได้6ช่องนะครับ นี่เลย แล้วก็เก็บของได้นะครับ โอเค ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็คือหมาป่านะครับ หมาป่าพื้นที่ที่มีโอกาสเจอก็ป่าทั่วไปนะครับ ป่าปกติเลยนะครับ ป่าสนก็มีโอกาสเจอนะครับ ของที่ใช้จับก็คือกระดูกอสูรนะครับ นี่เลย กระดูกอสูรก็หาได้จาก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมได้เนี่ย ผมจะได้จากคุกใต้ดิน แล้วก็ตามไหนะครับ ผมก็เจออยู่นะครับ แต่มันมีน้อยเนาะ อันนี้ก็ลองจับดูนะครับ ถ้าจับเขาได้นะครับ เขาก็จะมีปลอกคอ แล้วตัวเขาก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนหมาบ้านน่ะ ข้อดีของหมาป่าคือเขาช่วยเราโจมตีได้นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะช่วยเราโจมตีได้นะครับ <laughs> โอเค ไป ที่จนตายเลยอะ โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือหมาป่านะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นหมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เขาก็จะตามเราไปทุกที่นะครับเหมือนลิงเลยเนาะ ทุกตัวแหละนะครับตามเราไปทุกที่เลยนะครับถ้าเราไม่สั่งให้เขานั่งหรือว่านอนลงนะครับยกเว้นลิงนะตอนนี้ลิงไม่สามารถสั่งได้นะครับ ไม่รู้ว่า เขาจะอัปเดตให้ลิงนั่งเมื่อไหร่นะครับ ต่อไป หมีแพนด้านะครับหมีแพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่ง มีโอกาสเจอได้ในแถบป่าพีชแล้วก็ป่าไผ่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับป่าไผ่แหละนะครับ ก็ของที่เขาชอบกินนะครับนั่นก็คือ ไม้ไผ่นะครับ ซึ่งถ้าเราให้เขากินเนี่ยนี่ เขาก็จะเชื่องนะครับแป๊บหนึ่งนะ <laughs> กินนานอยู่นะตัวนี้ ไม่เชื่องสักทีหนึ่ง <laughs> ผมว่า โอ้โหเยอะเลยอะ ข้อดีของหมีแพนด้านะครับหมีแพนด้ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือช่วยในการผลิตอาวุธให้เราได้นะครับ เขาผลิตวัตถุดิบในการทำอาวุธอะ ก็คือ นี่นะครับ เสาไม้ไผ่กลวงนะครับซึ่งใช้ในการคราฟ เจ้าสิ่งนี้นะครับไม้สาบแล้วก็ใช้คู่กับ ปลาเป้าหนามผึ้งนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแบบลูกดอกยาพิษอ่ะ ดูนะครับปุ๊บ แกะก็จะติดพิษนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ค่อยได้พบบ่อยนะครับเพราะว่ามันจะอยู่บนดาวโฮลาร์เนาะ แล้วก็ใช้ของจับเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องคราฟกันหน่อยนะครับคือ จะต้องใช้พายฟักทองนะครับ พายฟักทองเนี่ยใช้ในการจับดังๆนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายของแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นหมดนะครับ แล้วก็ อย่างจานผลไม้หวานเนี่ยดงดงก็จะชอบกินนะครับ แล้วก็คุกกี้หอมหวานนะครับคุกกี้หอมหวานเนี่ยดิงดิงเขาจะชอบกินนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยววางตัวก่อนเนาะ <laughs> นี่ก็จะพบได้ทั่วดาวโฮลัสเลยนะครับสำหรับเจ้า3ตัวนี้เนาะดงดงดังๆแล้วก็ดิงดิงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมถือ คุกกี้หอมหวานนะครับซึ่ง เจ้าตัวนี้จะชอบกินนะครับนี่คุกกี้หอมหวานนี่ก็คือ ดิงดิงจะชอบกินเนาะตัวขาวๆตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ป้อนเขา นี่ถ้าเขาเชื่องนะครับ ตัวเขาก็จะเล็กลงเนาะ นี่ เขาก็จะตามเราไปทุกที่นะ ข้อดีของเจ้า ทั้ง3ตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ ผมขอพูดรวมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้ง3ตัวนี้คือช่วยเราโจมตีนะครับ ทั้ง3ตัวเลย ไม่มีคุณสมบัติอื่นเลยนะครับ นอกจากช่วยเราโจมตีอย่างเดียวเนาะ นี่เห็นไหมผมคลิกแล้วในตัวเขาก็เก็บของไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ นั่นก็คือดังๆนะครับ ดังๆชอบกินพายฟักทองหอมหอมนะครับ นี่เลย ดังๆเหรอตัวนี้มั้ง นี่เห็นไหมครับ ตัวไฟนี้นะครับ คือเจ้าดังๆเนาะ ชอบกินพายฟักทองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เจ้า ชอบลืมชื่อนะขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ดงดงนะครับ ดงดงนะครับ ชอบกินผลไม้นะครับ นี่จานผลไม้หวานๆนะครับ แล้วก็ป้อนเขา ก็เชื่องแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ ปึ๊บ ปรับเป็นโหมดการเล่นโจมตี นี่ <laughs> ผมว่าไอ้ตัวนี้อันตราย ตายเลย ไอ้ตัวนี้อันตรายมากนะครับ นี่เลย ดิงๆมันจะปาระเบิดนะครับ <laughs> แล้วแบบมันเกิด damage กับทุกตัว damage กับเราด้วยนะครับ ผมว่าไม่ควรเลี้ยงนะ ดิงดิงเนี่ย <laughs> ให้เลี้ยงเฉพาะเจ้าดังๆ แล้วก็ดงดงแทนละกันนะครับ แต่ดิงดิงนี่ก็ ปล่อยเลยนะ <laughs> อันตรายนะครับ นี่ ดูดูดู <laughs> ตายละ อันตรายมากเจ้าตัวนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปการจับสัตว์เลี้ยงที่หาได้ในแมปในเกม mini world นะครับ ซึ่งถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ หรืออาจจะพูดไม่ครบยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะมีสัตว์เลี้ยงที่มันมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ หรือผมอาจจะบอกไม่หมดนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็บอกเท่าที่ผมรู้นี่แหละนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ บ๊ายบายครับ
พามพะระดำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 